สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาปรับเกรดเคลียร์ริ่งเททรายงานถนนคอนกรีตครับ แคบมากเลยครับ ซอยแคบกว่ารถเกรดอีก <laughs> แคบกว่าไม่มีรถเกรดอีกครับ นี่ นี่ งานถนนคอนกรีตสองเส้นครับ วันนี้ ก็เกรดเสร็จไปแล้วหนึ่งเส้น โอ้โน ตัดไม้ข้างหน้าครับ โอ้แคบมากเลย ก็กระจกข้างหายไปแล้วข้างหนึ่งครับ เอามาใส่ใหม่ก็หายไปอีกข้างหนึ่ง ก็ถอดเก็บไว้ก่อน เอา <laughs> สิบล้อมาเทดินให้ครับ งานนี้ ผมให้เทบางๆครับล่อสะดำเลยตูม แล้วผมจะเกรดยังไงนี่ใบมีดผมอยู่ตรงกลางนี่ ถ้ารถไถใบมีดอยู่ข้างหน้าพอได้ ไล่บ้างครับโอ้ <laughs> ทำงานกับคนไม่เข้าใจงานงี้มันเหนื่อยครับ ให้เทบางๆลากๆครับ ยกดำทีเดียวเลย ดูเนาะ กองเบลอบราเลยซอยแคบด้วย เออ <laughs> ไล่ดินไปเถอะทีนี้ งานจะเร็วกลายเป็นช้าเลยครับ ถ้าเราทำงานกับคนเข้าใจงานก็ง่ายครับ ทำงานกับคนไม่ค่อยเข้าใจก็จะยากนี้ครับลำบากงานก็จะช้า แล้วก็เกิดความสูญเสียสิ้นเปลือง <laughs> สมน้ำหน้าตัวเองครับ ทำใจจริงๆ เอาไล่ดินก่อนครับ เอาก็ไล่เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ทำการ กรีดข้างๆหน่อยเพราะว่า แคบมากครับเขาต้องตั้งแบบนี้ครับติดเสานี่เลยครับ กรีดข้างๆหน่อย ดินใหม่แบบนี้ถ้าเราไม่มีรถบดเราก็รถเกรดแหละครับย่ำไปย่ำมา เพราะว่าดินใหม่ฝนตกมาก็จะเละครับถ้าหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่หน้าฝนนี่ครับ ไล่ดิน ยากพอสมควร ซอยแคบแล้วก็ ทีมงานเรามาลงดินให้ เอาซะ เทตู้มเลยครับ <laughs> ผมบอกว่าให้ลากๆยาวๆให้ผมหน่อย ยกดำทีเดียวเลย เอา ผมก็ไล่ได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เอาเดี๋ยวก็จะย่ำไปย่ำมาให้ แน่นสักหน่อยแล้วก็ พอแล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ